ไงอ่าอร่อยไหมลูกอ่ะใช่ค่ะน้องจะชินดูสิคะมาลูกมา มา โอ้โห น่ารักเห็นไหมคะเห็นอย่างนี้แล้วเออแบบโอ้ยเอามามะละกอไปกินหน่อยเห็นไหมเห็นอย่างนี้แล้วใจฟูเลยนะคะเห็นไหมคะโอ้โห แบบ ว่าไงลูกโอ้ยว่าไงอ่าอร่อยไหมลูกอ่ะคุณตายสวัสดีจ้ะอ่ะใช่ค่ะน้องจะชินดูสิคะว่าไงลูกกับนกมานะค่อยๆกินลูกแม่แมวกั้นอยู่นกอ่าไม่กล้าจิกนะเออดูสิคะเออแทบจะน้องแทบจะอยู่ในกล้องเลยเห็นไหมคะเนี่ยโอ้ยเออน่ารักจังเลยใช่ไหมลูกเอากินมะละกอนะโอ้ยเห็นน่ารักอะไรอย่างนี้เห็นไหมคะโอ้ย น่ารักจังเลยลูกโอ้ค่อยๆกินนะเห็นไหมบางทีการที่แม่แมวให้บางทีมีเพื่อนมาให้ด้วยแล้วเราก็เออเจอน้องไม่เยอะมันก็ได้ได้รูปสวยๆแบบว่าได้ถ่ายน้องนานๆได้นะคะเพราะว่า เวลาที่แม่แมวให้บางทีมาเยอะแม่แมวก็ไม่ได้ถ่ายน้องแค่ได้ส่งให้ชุบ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 ไม่มีเวลามานั่งถ่ายแต่ละตัวแบบนี้นะคะเอออันนี้ก็มีเวลาถ่ายนะดูเพื่อนตัวอื่นโอ้ตัวอื่นมารอแล้ว <laughs> เดี๋ยวขอถ่ายน้องอีกนิดนึงตัวอื่นมารอแล้วเนี่ยเวลาเขามารอเยอะเราก็ไม่สามารถที่จะถ่ายแบบนี้ได้นะคะใช่ไหมลูกไม่สามารถที่ถ่ายมองหน้าด้วยนะอ่ะขอบคุณค่ะ ใช่ไหมลูกอ่ะขอบคุณอ่ะแม่แมวมากๆเลยนะมีหลายอย่างที่มาให้นะเดี๋ยวแมวไปเทเอ่อส้มลูกเทส้มนะเอาอะไรไปอีกอ๋อ ใช่กินสบายใจเลยเดี๋ยวแมวขอไปเทส้มเพิ่มนะดูสิคะเอามะละกอนะลูกโอ้ยน่ารักจังเลยดูสิคะอ่ะ love อ่ะโกเด้นะคะสวัสดีจ้าอ่ะตัวอื่นมารอแล้วแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวไปเอาส้มมาเทให้นะลูกกินตรงนี้ไปนะลูกอ่ะกินตรงนี้นะลูกเออนั่งเออมือเอาขาออกจากถาดหน่อยลูกเอออ่ะกินอ่ะเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เออเออนั่นแหละเอานี่ไหมลูกเอาเนี่ยมะเขือเทศมั้งลูกเอามะเขือเทศเออมะเขือเทศมั้งอ่ะโอ้ขาออกจากถาดลูก <laughs> เอาขาออกจากถาดลูกเออเอาชวนชวนปากเอาว่าไงดูสิคะเอากินมะเขือเทศนะลูกเออคุณอานุ้ยหรือเปล่า เอ็น ยู วาย สวัสดีจ้า เออทานอะไรครับเมื่อเช้าเมื่อเช้าวันตอนวันให้อาหารน้องส่วนมากแม่แมวไม่ได้ทานข้าวนะคะอาจจะรีบมาเลย <laughs> อาทานข้าวไม่ทันแบบกลัวว่ามาเอาส้มมาลูกเอาส้มเมื่อกี้ไม่มีส้มมีแต่มะละกอนะอันนี้เปิดส้มมาแล้วเอาส้มไปกินมั้งลูกกินส้มนะคนสวยกินส้มนะลูก เออเออนะเอาว่าง่ายเห็นไหมคะน่ารักให้ให้อากินอะไรก็กินเห็นไหมคะเออให้ให้กินอะไรก็น่ารักดูสิคะเออตัวเมื่อกี้ที่นั่งกินดูสิคะโอ้ให้ถ่ายแบบว่าถ่ายระยะเผาขนเลยนะ <laughs> อ่ะคุณไตตันสวัสดีจ้ะอ๋อ <laughs> เออน่าจะเออน้องบอกว่าเก็บไว้เดี๋ยวหิว